แค่จับเนี่ยมันเหมือนหายไปอีกโลกหนึ่ง
มีพลังเลย ครับ
ถ้าเกิดยังมีกิเลสอยู่นะ
ครับ
ที่อยากจะได้เนี่ย
อืม
อยากจะแย่งชิงมันมาเนี่ย
โอ้โห ทำไมก่อนเขาถึง
แล้วสิ่งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ ถ้าอยู่แล้วดำรง เหมือนตายทั้งเป็น
ครับเจ้าของเดิม
อ่ะลองจับดูหน่อยไหม
ไม่เอาไม่ได้ เจ้าของเดิม
อ่ะคือ
เขาเล่าไว้ว่าไงบ้างครับเจ้าของเดิมหมายความว่าที่ปู่บอกว่าใครเอามาได้เนี่ยเอาควายไปสองตัว คนที่ได้ควายไปเนี่ยไปทำอะไรกับคนนี้เจ้าของฆ่าไหม แทง สรุปแล้ว
แทงสวนทวาร
แทงสวนทวาร เจ้าของเดิมเสียชีวิตถึงเอามีดมา
ครับ
โอ้โห
ทุบแล้วก็แทงสวนทวารด้วยเพราะว่าเขาฆ่าไม่ตายครับ
โอ้สวยงามครับ ใส่แล้วดูดีขึ้นเลย แล้วแบบนี้มัน ไม่ร้อนด้วยเคยใส่อีกแบบหนึ่งของยี่ห้ออื่นมัน จะคุมข้างหน้าหมดเลยครับแล้วก็ขึ้น overheat